พัสดีกลุ่มเจ้าหน้าที่เวร ผู้ควบคุมรับผิดชอบความเรียบร้อยของเรือนจำซึ่งแทนที่จะเรียกแค่ผบ.เรือนจำมาคนเดียวหรือกรมราชทัณฑ์มาคนเดียวมาถามเนี่ยท่านเรียกคนเล็กคนน้อยมาด้วยเข้าใจอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะว่าก็คือเพื่อจะสอบถามว่าคุณทักษิณเข้ามาแล้วเนี่ยพัสดีได้มีการ ถ่ายรูปทำบัตร นักโทษมีการก้าวเข้าห้องขังหรือยังมีการทำอะไรหรือยังคือดูซิว่าได้ปฏิบัติตามหมายขังของศาลแล้วหรือเปล่า เพราะอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่มัดคำพิพากษาให้คุณทักษิณเนี่ยดิ้นไม่หลุด
คุณทักษิณเข้าไปที่เรือนจำได้เข้าไปสู่ประตูที่เข้าคุก
ครับ ครับ
เป็นคนถูกจำคุกแล้วหรือยังนี่คือประเด็นทางกฎหมาย
ครับ ครับ
ได้ใส่ชุดนักโทษหรือเปล่าได้ถ่ายรูปถอดเสื้ออะไร
กล้อนผม
ก้อนผมแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
ถ้ายังเฮ้ยมึงทำอะไรกันเว้ยอยู่ดีๆก็ส่งทักษิณที่บอกโอ้ยเจ็บหน้าอกแทนที่จะไป อยู่ห้อง Emergency ไปอยู่ ICU ไปเลยอย่างนี้รูปการมันชัด
ก็จะชัดแล้วที่เราสงสัยว่าตกลงคุณทักษิณได้เข้าคุกหรือยังหรือวันนั้นเนี่ยเพียงแค่ไปนั่งในห้องรับรองของผบ.เรือนจำเท่านั้น